นิสัยของผีเสื้อเป็นสิ่งที่น่าสนใจและสัมพันธ์กับวงจรชีวิตสภาพแวดล้อมและพฤติกรรมในการเอาตัวรอดและขยายพันธุ์ต่อไปนี้คือพฤติกรรมหรือนิสัยหลักๆของผีเสื้อ 1. ผีเสื้อชอบแสงแดด ผีเสื้อเป็นสัตว์ที่ชอบอากาศอบอุ่นและจะออกหากินในเวลากลางวัน มักออกบินตอนแดดอ่อนๆ เช่นช่วงเช้าและบ่าย มักอาบแดดโดยกางปีกออกเพื่อปรับอุณหภูมิของร่างกาย 2. ชอบดอกไม้ดูดน้ำหวาน ผีเสื้อกินน้ำหวานจากดอกไม้โดยใช้งวงดูด มักเลือกดอกไม้สีสดเช่นม่วงชมพูเหลือง แดง ผีเสื้อบางชนิดกินน้ำผลไม้หมักน้ำค้างหรือโคลนที่มีเกลือแร่ 3. วางไข่เฉพาะต้นไม้ที่เหมาะกับลูก ผีเสื้อเพศเมียมีนิสัยเลือกต้นไม้สำหรับวางไข่ที่เหมาะสมกับลูกหนอน ตัวอย่างเช่นผีเสื้อหนอนกระหล่ำจะวางไข่บนพืชในตระกูลกระหล่ำเท่านั้น ต้นไม้ที่เลือกจะต้องมีใบอ่อนและไม่มีสารพิษต่อหนอน 4. ผีเสื้อมีพฤติกรรมเกี้ยวพาราสี ผีเสื้อเพศผู้มักจะบินโชว์ปีกหรือบินไล่กันเป็นวงก่อนผสมพันธุ์ กลิ่นฟีโรโมนและสีของปีกมีบทบาทในการดึงดูดเพศตรงข้าม 5. บางชนิดอพยพไกลมาก เช่น monarch butterfly จากแคนาดาไปเม็กซิโกปีละหลายพันกิโลเมตร การอพยพช่วยให้ผีเสื้อหลีกเลี่ยงอากาศหนาวและหาพื้นที่ที่มีอาหาร 6. วงจรชีวิตเปลี่ยนพฤติกรรมตามวัย ระยะชีวิตพฤติกรรมเด่น ไข่ถูกวางบนพืชอาหาร หนอนกินใบพืชอย่างมากโตเร็ว ดักแด้อยู่นิ่งในรังจนกลายเป็นผีเสื้อ ตัวเต็มวัยกินน้ำหวานผสมพันธุ์วางไข่ ถ้าคุณอยากรู้พฤติกรรมเฉพาะของผีเสื้อในไทย บอกได้นะคอมเมนต์มาเลยเราจะมาทำคลิปให้เลย หากคุณชอบกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยค่ะคลิปจะมาทุกวันเวลา 8 โมงเช้าขอบคุณค่ะ